สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปเต็มหรือคลิป short นะครับพอดีผมได้รับข้อความสั่งตายแล้วกันนะฮะคือถ้าผมไม่ทำตามนี่คือผมตายแน่นะครับผมมันเป็นข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งครับ อ่านเข้าดิสหน่อยมีเรื่องด่วนมากเร็วเข้ารับสายเข้าดิสห้องส่วนตัวเด้อช้าโอเคมาเดี๋ยวเราจะเข้าดิสกันนะครับว่าเขามีธุระอะไรนะครับ ฮัลโหล
ใช่ไหม
ฮะ
มาแล้วเหรอ
โอเคมีธุระอะไรครับ
มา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 เข้าเข้าเกม
มานี่คืออะไร
Toilet มาเขาจะให้ดูอันนี้
ให้ดูอันนี้นี่คืออะไร
เร็วๆของใหม่ของใหม่เผื่อตัวเองจะทำคลิปไง ของใหม่ ของใหม่ของใหม่
ห้องวีใช่ไหม
ใช่ใช่ห้องวีเขานี่แหละ
ห้องวีห้องวี
ของใหม่มาโคตรเยอะเลยนี่ดูไอ้ตัวนี้ดี damage โคตรเยอะ
ยังไม่ได้เข้ามาเข้ามาละ
ทำอะไรอยู่อะเรียกตั้งนาน
มาจะเอาอะไร
อะไร ใครบอกว่าเขาจะเอาอะไร อะไร
ตัวอะไรวะเนี่ย
ดูดูดูเป็นไง
เป็นไงเหรอตลก
เออแต่มันไม่มีขายดิมันมีแต่สุ่มอ่ะ
ตัวไหนมีแต่สุ่มอะ
ไอ้ตัวนี้ไปสุ่มอยู่บอร์ดไม่มีขาย
สุ่มอยู่บอร์ดโอ้แล้วเงินไม่มีด้วยฮะเดี๋ยวลองสุ่มดูซิไหนลองสุ่มดูซิ
โอ้ 100กว่าบาทนี่นะ
มีตังอยู่ 107สุ่มได้ปะ
ทางนี้ ทางนี้
อ๋อมันสุ่ม 500 นี่หว่าโอ้ยไม่ได้แล้วงั้นน่ะ500ไม่ได้แล้ว
อัน 500 อ่ะ ตัวเองมีเพชรอยู่150เพชรใช่ไหม
ใช่
มันไม่ได้ใช้หรอกมันน้อยเกินไปเอามาให้เขาดีกว่าเขาจะเอาไปใช้เอง
เอาไปยังไงก็ไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ
ทำไม ทำไมต้องถอนหายใจด้วยอ่ะ
อ่ะ แล้วเรื่องด่วนที่พูดนี่คืออะไรครับเรื่องด่วนที่พูดเนี่ย
อันนี้นะฟังเขานะ
อ่ะฮะ
ดูตาเขาด้วยดูตาเขาด้วยเขาเสีย79 Robux เพื่อซื้อตานี้
เสีย79 Robux เพื่อซื้อตานี้แล้วไงต่อครับ
อือฮึมันวิ้งวิ้งแวบแวบใช่ไหม
มันวิ่งวิ่งแวบแวบเหมือนเด็กตาดำ
นี่นะฟังนะตัวเองเอาเมาส์ไปชี้ตะกร้าเขียวๆนะตะกร้าเขียวๆ
ปากกาเขียว
ตะกร้าแดงๆตะกร้าแดงๆวงเขียวๆ
ๆ แดงๆ
แล้วตัวเองก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
เห็นอันม่วงๆไหมไอ้มีอะไรเนี่ย unit ม่วงๆอ่ะ
ม่วงม่วงเหรอม่วงม่วงอ๋อนี่เห็นเป็นรูปมงกุฎม่วงม่วงเนี่ย229 Robux เนี่ย
ไม่ใช่เลื่อนขึ้นไปอีก
เลื่อนขึ้นมาอีกอะไรอ่ะ
อ่าที่เขียนว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ unit อ่ะ
แล้วไงต่อ
เห็นคนถือปืนไหมเห็นคนถือปืนปะ
มีถือปืนหลายตัวเลย
ตัวที่สองอ่ะไอตัวถือค้อนไม่ต้องแล้ว
ตัวถือค้อนไม่ต้องตัวที่สองนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไม
เขาอยากได้ เออเขาอยากได้ดูดู
โอเค เอาไป
วงก็กว้าง
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมากเอาไปเลยไปเลย
วงตั้ง 65
เอาไปเลยเอาไปเลย ได้มาแล้วครับผม
ว้า
เอาไป
ว้าว
แค่นี้ใช่ไหมตัวที่อยากได้เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาลองไปเล่นก่อนแป๊บนึง
โอเคสรุปคลิปนี้เป็นคลิป short ครับผม30 นาทีผ่านไปทักผมมาอีกแล้วและก็บอกให้ผมเข้า map มาอีกแล้วผมว่าลางไม่ดีแล้วฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะมาละ เข้า Discord แป๊บหนึ่ง อ่ะ มีอะไรอีก
เข้าเกมยังอะอ๋อคือว่านะมันเล่นไม่ดีเลยอะ
มันเล่นไม่ดีเลย
ใช่ เสียตังค์700
700
ซื้อตัวมันอะแล้วก็อัพเยอะ
อ๋อเสียตังค์700แล้วอัพเยอะ
ใช่
คือไอ้ตัวนี้มันไม่ดีเลยใช่ไหมมันไม่ดีมันห่วยแตกมากใช่ไหม
มันลงดันอันนั้นไม่ได้อ่ะเขาลองลงดันนั้นไม่ได้อ่ะ
อ่ะงั้นแล้วเอาตัวไหนต่อตัวไหนต่อทีนี้
มันลงดันทรายไม่ได้มันใช้ตังค์เยอะเกินไป
ตัวไหนต่อตัวไหนต่อ
อะไรเขา
เอาตัวไหนต่อเอาตัวไหนต่อเอาตัวไหนต่อ
งั้นเอาตัว แพงๆโอ้มันลด
แพง
cooldown ด้วยนะ
ๆตัวไหนครับ
ไอตัวสุดท้ายไอตัวสุดท้าย
เออแหละมาเอาไปเอาไปอ่ะกดซื้อเลยอ่ะ เฮ้ย อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป
โอเคตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ตัวนี้นะ ตัวนี้ชัวร์แล้วนะ
ใช่ ตัวไม่รู้
โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่ตัวก่อนแป๊บหนึ่งโอ้600แต่มัน boost damage นี่หว่าโอเคไปได้
ไปได้นะโอเคนะชัวร์แล้วนะ
เดี๋ยวโทรหาใช่ใช่ของใหม่ไงของมันต้องมีของมันต้องมี
อ่ะไปเล่นไป ท่านผู้ชมครับผมว่ามาแนวนี้เนี่ยผมต้องได้เสีย Robux อีกแน่นอนเลยครับผมว่าแม่งยังไงก็ต้องทักมาขอผมอีกนะฮะเพราะงั้นแล้วอย่ากันนั้นเลยผมซื้อไว้หมดเลยดีกว่านะครับจะได้ให้ทีเดียวนะฮะอ่ะเราซื้อ2ตัวนี้ให้พี่เก้าหุงแล้วใช่ไหมครับแต่ผมซื้อไอ้นี่ด้วย มาซื้อมา499 Robux ปั๊บไอ้ตัวนี้399 Robux ปั๊บ แล้วก็ไอ้ตัวนี้399 Robux เฮ้ยปั๊บ โอเคซื้อแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ตัวเองตัวเองตัวเอง
มีอะไรครับฮัลโหลพูดซีได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ได้ยิน
ว่าไงมีอะไรต่อ
ของมันต้องมีของมันต้องมี
โอเคโอเคของมันต้องมีของมันต้องมี ใช่ใช่ใช่นะ อ่ะเอาไปที่เหลือเนี่ยเอาไว้หมดไป
โอ้
ไป
ได้ตัวคอนด้วย
ไปเอาไปซะไป
เขาจะบอกอะไรให้นะ
อะไร
ตัวคอนเขามีแล้ว
มีเราไปได้มาจากไหนใครมันให้
เขาขอสารภาพอะไรได้ไหม
สารภาพอะไร
เขาเอาตัวของตัวเองมาซื้อ มันของใหม่อ่ะ
เอาตัวของตัวเองมาซื้อนี่คืออะไร
เขา เขาขโมยเพชรตัวเองมาเขาขโมย Robux ตัวเองมาซื้อ เขาขโมย Robux ตัวเองมาซื้อแล้วอ่ะเขาก็เลยบอกให้ตัวเองไม่ต้องมาซื้อให้เขาไง เงียบทำไมอ่ะ อะไร วิ
เธอมันไว้ใจไม่ได้ เธอมันบังอาจเข้ารหัสฉันเพื่อที่จะมาซื้อของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งกดเขาจะบอกอะไรให้นะ
อะไร
กดดูตัวเขา
แล้วมันทำไมมันมีอะไร
เขาสุ่มได้ตัวนี้กอตลี่ตัวนี้เขาสุ่มได้ตัวนี้เขาสุ่ม2 ครั้งเขาได้กอตลี่
แล้วมันดีเหรอ
ไม่รู้เขาเพิ่งสุ่มได้ตังเขาหมดเลยเห็นไหม4,000 เหรียญเนี่ยดูดูดู
แล้วมันดีเหรอมันเหมือนปืนฉีดน้ำช่วงสงกรานต์น่ะ มาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอบนี้นะฮะผมจะขอมาแก้ตัวครับหลังจากคลิปนั้นนะที่ผมโดนไถหมดตัวนะฮะรอบนี้เนี่ยผมแต่งตัวเป็นตัวเต็มยศของผมมาเลยดูซิว่าผมจะขอของใครได้ไหมกูยืนตรงเนี้ยมีคนไทยอยู่ด้วยนะฮะ ขอตัวหน่อยครับขอตัวหน่อยครับดูซิมันจะมีใครมาด่าผมว่าผมเป็นตัวปลอมหรือเปล่านะฮะเฮ้ยมีคนให้ผมโลกนี้ยังคงสวยงามท่านผู้ชมครับโลกนี้ยังคงสวยงาม เฮ้ยมีคนให้ผม โลกนี้ยังคงสวยงามอยู่ ไม่ได้มีคนแลกน้ำใจ ตัวจริงหรือปลอมตัวจริงต้องมี1 3ตัว ตัวจริงต้องมี1 3ตัวนะครับ ดูชื่อดิตัวจริงมี1 3ตัวเป็นไงเป๊ะบนล่างเหมือนกันเป๊ะ พี่อ่านไปเล่นแบบนี้กูเล่นอยู่เนี่ย ไอคนนี้บอกปลอมอย่างเดียวเลยนะฮะถือว่าเป็น FC ที่ดีนะเพราะว่าผมเคยลั่นวาจาไว้แล้วว่าผมจะไม่กลับมาเล่นนะครับแต่แค่ผมคิดแค่ผมอยากจะมา ยังไงอยากจะมาถ่ายเล่นๆเฉยๆนะฮะถือว่าเป็น FC ที่ดีนะอย่าไปว่าเขานะครับเฮ้ย นี่ผมกลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่งน้องๆเขาเนี่ย อันนี้มีคนถามว่าตัวจริงตัวปลอมใช่ไหมจะฟังเสียงไหมเปิดไมค์ได้หรือเปล่าเปิดได้พี่เอา มาเปิดไมค์มาเปิดไมค์ใครเปิดไมค์ได้เปิดไมค์ครับจะได้รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมครับผมเปิดไมค์ดี
เฮ้ยตัวจริงตัวจริงนี่หว่า
โอ้ดูมันทำเสียงสิดูมันทำเสียงสิเสียงเพลงอะไรวัยรุ่น FiveM เหรอครับบอกเขาดีว่าตัวจริงตัวปลอมไอ้เนี้ยบอกเขาดีฮัลโหลสวัสดีครับโอ้ยพอดีผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมไม่มีตัวเลยเนี่ยผมจะมาขอตัวแบบตั้งตัวซะหน่อยมีใครใจดีให้ตัวผมมาตั้งตัวไหมครับโอ้โหแล้วมึงโชว์กูแบบนี้มึงจะให้กูวันนี้โอ้โหเยอะขนาดนี้ อันนี้อวดคืออะไรเนี่ย อันนี้อวดโอ้ให้เหรอให้จริงหรือเปล่า ให้จริงหรือเปล่า โอ้โหตั้งตัวได้เลยเดี๋ยวโอ้โหขอบใจมากน้องรักโอ้พี่ตั้งตัวได้แล้วพี่ตั้งตัวได้แล้ว โอเคครับผมเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอ้โหผมลืมไปว่าเปิดไมค์ได้เนี่ยต่อไปนี้นะถ้าเกิดว่าเจอใครที่แฝงตัวเป็นผมนะครับถ้าท่านผู้ชมสามารถเปิดไมค์หรือได้ยินเสียงคนอื่นที่ เปิดไมค์ได้เหมือนกันในแมปนะเพื่อนๆบอกมันเปิดไมค์นะครับเปิดไมค์แบบนี้นะฮะโอเคชอบคลิปนี้เขาฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับ โอเคแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ